<Okay>. Yeah. สบายด,ดีทุกคนผู้ใดที่เข้ามาชมมาดูคลิปนี้กันเนาะ <Wow. S 2> อะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครต์ให้ในเดอร์มีอย่างกับคอมเมนต์เว่าวกันลมกันเนาอพี่น้องเนาะ สำหรับมือนี้เขากะมาหน้าเนาะพี่น้องมามากลบน,นั่นไหมเนาะอีสอน,นออกกันการปลูกม,มันเขากับแบบปลูกแบบธรมรมชาติเนาะพี่น้องก็ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยังมันเป็นดินทรายได้เขาก็่ได้อยากลงทุนบด,ดินมันก็บอง่ามดินของเขาเนาะยังไดงกะปลูกไปธรมรมชาติตามความใจของตัวเองการยกร่องกับมีแต่ขุดเอา,อาแค่เอาในละเนาะ สำหรับแปลงตัวตัวทางเทิงพี่น้อง,งพี่น้องทางเทิงก็ได้ปลูกเาอารถเอายังมาดูข้างหน้าจนนั่นเนาะ่งขึ้นไปกับโลายประมาณล้านสองล้านเนี่แลนน้วเนาะก<ย>า,ารปลูกมันค่อยตัวนี้เนาะกัแบบโยกอธรรมชาติ์สำหรับแปลงตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเธอปลูกมันนี่ก็ได้หลายหลายวันหลายมือเธอเป็นเนาะ องได้สูงแต่แต่ก็หัวหนุ่มๆคือว่าแบ่เนาะแบ่กินซองสามเท้าโป่งเลมนันถึงแบ่ถึงงัวเขามากินเท่าโอ้ท่อท่อท่อยะไรปลูกมันเป็นเนาะเดี๋ยวมันเคยปลูกก็ได้เดือนหนึง่งเลยถ้าบ่มีอย่างกินนี่เนาะมันจะขึ้นได้สูงอลยมันเป็นปัูกพี่เนาะ นน <c oughs> ที่ว่าตัวนี้ก็เขียนมาเกินสูงเติมอันนี้ก็ยังยังมีแนวกินอยู่นะพี่น้องกินแนวก,กัดยอดมันอยู่ร้ายเถอะว่าขึ้นเมลยเนาะปลูกมันไปที่ว่าเขาปลูกปีนี้ก็ปลูกปลูกที่กว่าเก้าเนาะฟาสุป,ปีพันมามันก็ตายหมดมัน แแบกินคู่มือหน่อพี่น้องถึงแบกถึงงัวเข้ามาดูทีนี้กันมันจนเลยป้องจากเชื้อแล้วหนอ่น้องนี่บ่หม้อวานนี้ก็กินไปอีกหน่อยนี่เนาอวันเชื่าแป้งนี่ตรงทุนไปอยู่ล้านปลายเนาะพี่น้อง ลานฮะโต๊เป็นเงินไทยกับโบราณเนาะมันสี่ห้าร้อยเนี่ยนะเนาะสี่ห้าร้อยบาทเงินลาวกับแสนไปแสนฮะไทยเลยก็ให้เขายกรองพร้อมเนาะยกรองพร้อมถือว่ามันคนนี้ออกออกหมดแล้วเนาะจะมีแต่อย่างเดียวศัตรูพืชเนาะแบ่งัวเตือกเข้าสุ้มือสุ้มือเนาะทุกคน แต่เจ้าของเขาก็บอกแล้วเนาะเขาก็เมื่อยว่ากันเลนเ่นแบนไปจักรนีสิเสียดือกันเลน่นถุงมือถุงมือถุงมือแบนการปลูกมันต้องคอยกับโบโบธีแล้วก็บาห่างก็ได้เนาะพี่น้องนี่เดลยทีบาหางก็ไ,ได้เดีเ๋ยวประมาณสองคืบเนาะพี่น้องหนึ่งคืบสองคืบเนาะ ในการตัดลำเนาะสำหรับคอยปูกเอก็ซาห้าหาสามซีเจนเจ้าเขาปลูกเขตัดลำปลูมาเบิกมือหน่อยพี่น้องปลูกบุกเบิกสอนเก่าเจ้าจว่าปลูกปลูกแล้วครึ่งนึงเนาะครึ่งนเดียวยังบ่ได้ปลูกครึ่งนึง,ง,นงปลูกบ่ได้ถ้ามันเป็นดินดินดาน่าง มันตายน้อกันมินแล้วกัน้อาะเทว่าตายแล้วนี่เนาะใส่การบุได้แล้วนีงตายไปแล้วถ้าง,งวงบวกินนะพี่น,น้องมันจะขึ้นได้ประมาณสามสิบเซนเลยมันี่นจะพอตัวที่งวงบวกินนี่เนาะเทว่าไปนี่ไปลงทุนกับลายเจอมาคน,น ปซื้อลำมันอีกเนอพีอ่เนอะเจ่าพันธุ์ดีก็ปลูกนี่ก็เป็นพันธุ์ผลตางอนเนาะ,ะตะกีเหลืองเว่านะแต่ภาษาไทยก็สเว่ามันจะเป็นแบบประยองแปดหนึ 1, ่งแปดสองไปเนาะแต่าทางบ้านเฮ้ามันสเว่า ฝนตางอนบอกอยังเข,ขียวปดนี่กะเขียวเป็นนี่เป็นมันจะเป็นระยองอันระยองห้านะพี่น้องแล้วก็มีมลายเนะ้อลายสายพัน,นธุ์ไทยเขานิยมปลูกกันแต่สลายแถวบ้านเขานิยมปลูกก็มีแต่เนี้ยคนตางอนเนาะพี่น้องเนาะงคนตางอน,อน

ในเมื่อเป็นอยนั่นมันแปกัดงวกัดกินมกินหมดเลยเนี่ยมันกินกินมันถูกต้นเหมือนจนจนมันบุกเกิดระเบิดอยู่เทิงไหนแต่ว่ามันแต่อยู่ร่มเนาะเกิดจะมาเนาะมันมันบมีโอกาสเกิดแล้วอยู่เทิงเกิดไม่ว่าเนี่กัดกินจนหมดเลยตลอลายม่สิึ้นมาแต่อยู่ลุ่มเพราะอะไรมัน ตัวมันตัวนี้นี่ก็าปลูกมาแต่พุ้นเดือนเดือนสิบสองางทีสศว้าที่เศรห้าเนาะของปีสองพันสองก้อยสอเดือนหนึ่งเดือนสอง้วตัวนี้สำหรับลำมันที่ก็าซื้อมาตัวนี้เนาะซื้อมาเอาไว้ไว้ปลูกแล้วไว้แซมไป จาข้อที่แต่เนาะข้อที่ข้อห้างแต่วมันกระโบยักสดประได๋เนาะเป็นเขียวปดนี่เนาะตัวนี้เนาะถ้าว่าตามภาษาบ้นนนานฮานเนาะเขียวปดนี่าภาษาบ้านบ้านเขามันสิเป็นเนปะนรยอง ยองแปดหนึ่ o, uni, on, ง,งตัคควเกษตรศาสตร์จิตศาสตร์ห้าสิบเกษตรศาสตร์หกสิบเนาะขอภาษีเบาหน่อนี้เนาะบ้านเขาบ้านเฮาเคียวปุนธีคนตางอนเลยยังอีกเด็กคนเขามาบอกนะจังได้ก็มีอย่างกับคอมเมนต์มาหากันพี่น้องเนาะการปลูกมันการเห็ดมันนะจึงได้ก็เป็นบทเรียนนำกันเนาะ ที่ปลูกบอหรือว่าแนวใดการใส่ปุ๋ยการเห็ดงานต่างๆเนาะแต่ว่าคอมเมนต์มาหาเฮาอะเฮากะโอ้โหสำที่โอ้โหเนาะเนี่ยกะน่าฮากันเนาอพี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบให้สำเร็จเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเท่าน่าเฮากิจสิมาถ่ายมานะฮะเบิ่งเนาะหลังจากผ่านไปอีกเดือนหนึ่งนะ Good to